สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งกับอยากแพร่มฟุตบอลครับ วันนี้เรามีเรื่องราวในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดบอกเลยว่าเดือดปุดๆยิ่งกว่าหม้อต้มยำ จากเกมล่าสุดที่ยิงกันสนั่น4-4 มันไม่ใช่แค่เรื่องในสนามครับ แต่มันเป็นเรื่องของหนอนบ่อนไส้ที่ทำแผนแตก แถมยังมีดราม่าเสื้อยืดของพี่ชายค็อบบี้เมนูที่ตะโกนบอกโลกว่าปล่อยน้องกูไปเถอะสรุปแล้วสถานการณ์ที่ทีมเราตอนนี้เป็นยังไง ใครจะอยู่ใครจะไป เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบม้วนเดียวจบครับทุกคน ทุกคนครับเรามาเริ่มกันที่ประเด็นร้อนจากเกมล่าสุดที่เราเปิดบ้านเสมอบอร์นมัธไปแบบดุเดือด4-4 กันก่อนนะ เกมนี้รูเบนอาโมริมแกเซอร์ไพรส์จัดๆโดยการเปลี่ยนระบบการเล่นครับ จากปกติแกยึดมั่นในระบบ 3-4-3 ของแกมาตลอด แต่นัดนี้อาโมริมตัดสินใจปรับมาเล่น back four ความตั้งใจของอาโมริมคือกะจะทำให้บอร์นมัธงงจับทางไม่ถูก ซึ่งถามว่าได้ผลไหม ในเกมรุกเราดูดีขึ้นนะ ยิงไปตั้ง 24 ครั้ง มากกว่าทีมเยือนเท่าตัว แต่ปัญหามันอยู่ที่เกมรับครับ งงกันเอง นักเตะเรายืนตำแหน่งกันมั่วไปหมด จนโดนล่อเป้าไปถึง 4 เมตร แต่ประเด็นที่น่าเจ็บใจที่สุดก็คือ แผนมันรั่วครับทุกคน ข่าวที่เราจะเปลี่ยนแผนดันหลุดออกไปก่อนที่เกมจะเริ่มทำให้บอร์นมัธเขารู้ตัวและเตรียมรับมือมาแล้ว ตอนนี้สโมสรหัวร้อนมากครับ ถึงขั้นตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อล่าตัวหนอนบ่อนไส้กันในทีมเลยทีเดียว ว่าใครเป็นคนเอาความลับไปบอกกับสื่อ อดัมสมิธกัปตันทีมของบอร์นมัธได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมไว้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าแผนใหม่ของอาโมริมเนี่ยรับมือยากจริงๆ เมสันเมาส์ถอยต่ำ ดาโลดันสูง แต่เขาก็บอกตรงๆนะครับว่าแมนยูชุดนี้เปราะมากเวลาโดนสวนกลับ คือถ้าบุกเพลินๆโดนลงโทษได้ตลอด สถิติบอกชัดเจนครับ เราเก็บคลีนชีทได้แค่นัดเดียวทั้งฤดูกาลและเสียประตูเยอะที่สุดในบรรดาทีมท็อป 12 ของลีก เรียกว่างานนี้อาโมริมการบ้านกองเท่าภูเขาเลยนะครับ ก่อนที่จะเจอแอสตันวิลล่าในนัดหน้า มาต่อกันที่ดราม่าของเจ้าหนูค็อบบี้เมนูกันบ้างครับ นัดล่าสุด น้องลงมาเป็นตัวสำรองและฟอร์มดีจนแฟนบอลตบมือกันเกรียวกราว แต่สายตาไปโฟกัสที่ข้างสนามครับ เพราะพี่ชายของเมนูนั่นก็คือจอร์แดนเมนูเฮมส์เขาใส่เสื้อยืดที่มีข้อความว่าฟรีค็อบบี้เมนูหรือปล่อยค็อบบี้เมนูเป็นอิสระสักที โอ้โห ชัดเจนเลยนะครับว่าฝั่งนักเตะเริ่มไม่พอใจในสถานการณ์ปัจจุบันแล้ว ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่อาโมริมเข้ามาเมนูกลายเป็นส่วนเกินครับ ยังไม่ได้สตาร์ตตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเลยสักนัด ลงเล่นรวมๆไปแค่ประมาณ 200 กว่านาที ทีนี้มันก็มีข่าวลือหนักมาจากทางฝั่งสเปนนะครับ จากสื่อเดเฟนซ่าเซ็นทรัลบอกว่าเรอัลมาดริดสนใจดึงน้องไปร่วมทีมในเดือนมกรานี้เลย โดยทางมาดริดบอกว่าเมนูเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ถ้าวืดเป้าหมายหลักอย่างวิตินยาแต่ข่าวบอกว่า manchesterunited ตั้งค่าตัวไว้โหดมากที่ 90 ล้านยูโร ซึ่งมาดริดบอกว่าแพงไปแล้วก็จะเต็มใจจ่ายที่ 50 ล้านยูโรเท่านั้น เรื่องนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูกันก่อนนะครับ ข่าวนี้มาจากสื่อสเปนที่ชอบเล่นข่าวลือกันอยู่แล้ว ความเป็นจริงก็คือ manchesterunited แจ้งกับเมนูแล้วว่าจะไม่ขายเขาในเดือนมกราคม แม้เจ้าตัวอยากจะย้ายทีมแบบยืมตัวเพื่อโอกาสลงสนาม และลุ้นติดทีมชาติไปฟุตบอลโลกปี 2026 ก็ตาม แต่อาโมริมยืนยันว่าขุมกำลังต้องไม่พร่องไปกว่านี้แล้ว จะไม่ปล่อยใครออกถ้าไม่ได้ตัวใหม่เข้ามา ทางด้านโจลิออน เลสคอตครับ อดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษ ออกมาเตือนแรงๆว่าเมนูจะอยู่กับ manchesterunited นานกว่าอาโมริมซะอีก และสโมสรควรลงมาจัดการเรื่องนี้ อย่าปล่อยให้โค้ชดองนักเตะจนเด็กมันไม่อยากต่อสัญญาไม่งั้นจะเสียของดีไปแบบฟรีๆครับ อีกคนที่มีข่าวหนาหูก็คือกัปตันหนวดบรูโน่แฟร์นันด์สของเราหลังจากที่มีบทสัมภาษณ์ออกมาที่บรูโน่แฉว่าบอร์ดบริหารเคยอยากขายเขาเมื่อซัมเมอร์ปี 2025 แต่อาโมริมก็คือคนที่รั้งเอาไว้ทำเอาบอร์ดบริหารตอนนี้ทั้งช็อกทั้งหงุดหงิดกับปากคำพี่แกพอสมควร แต่ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวสายแม่นออกมายืนยันแล้วครับว่าเดือนมกราคมนี้บรูโน่ไม่ย้ายแน่นอน สถานการณ์ตอนนี้เงียบกริบบรูโน่ยังเป็นกัปตันและโฟกัสอยู่กับสโมสรของเราอย่างเต็มที่ แต่เดี๋ยวก่อน โรมาโน่เขาทิ้งท้ายไว้ว่าให้จับตาดูซัมเมอร์หน้าก็คือกลางปี 2026 ไว้ให้ดีครับ เพราะทีมจากซาอุดิอาระเบียจ้องตะครุบตัวอยู่แน่นอน และบรูโน่ก็คือเป้าหมายหลักของพวกเขา ถึงตอนนั้นถ้าข้อเสนอดีๆเข้ามา สโมสรและบรูโน่ต้องคุยกันอีกที สรุปสั้นๆ คือมกราคมนี้บรูโน่ก็ยังอยู่กับทีมแน่นอนครับ แต่ซัมเมอร์หน้าไม่แน่นอนแล้วครับ ปิดท้ายกันที่เรื่องของกองหน้าฟอร์มฝืดของเราโจชัวเซิร์กเซ่ที่ซื้อมา 42.5 ล้านยูโร แต่ผลงานยังไม่คลิกยิงไปลูกเดียวกลายเป็นตัวเลือกท้ายๆในแดนหน้า ตอนนี้มีข่าวว่าเวสต์แฮมแล้วก็ลีดส์ united สนใจอยากได้ตัวไปใช้งาน เวสต์แฮมมองว่าเซิร์กเซ่น่าจะเหมาะกับระบบหน้าเป้าที่เก็บบอลได้ ส่วนลีดส์ก็อยากได้ไปช่วยหนีตาย แต่ตัวนักเตะเองยังลังเลครับ ไม่แน่ใจว่าจะย้ายไปดีไหม เพราะเหตุผลเดิมเลยก็คืออาโมริมไม่อยากปล่อยใครออกถ้าไม่ได้ตัวแทน เพราะกลัวทีมจะขาดแคลนนักเตะ ดังนั้นดีลนี้อาจจะเกิดขึ้นยากสักหน่อยในตลาดหน้าหนาวนี้ครับ สรุปสถานการณ์ manchesterunited ตอนนี้นะครับ ในสนามเกมรุกเริ่มดี แต่เกมรับยังรั่ว และต้องหาตัวคนปล่อยแผนการเล่นให้เจอสำหรับตลาดนักเตะมกราคมนี้ดูทรงแล้ว เน้นรักษาคนเก่ามากกว่าขายทิ้ง ทั้งเมนูบรูโน่เซิร์กเซ่น่าจะอยู่ต่อจนจบฤดูกาลเว้นแต่ว่าอาจจะมีดีลสลับขั้วที่น่าสนใจจริงๆ ทุกคนคิดเห็นกันเป็นยังไงบ้างครับ โดยเฉพาะเคสของค็อบบี้เมนู เพื่อนๆคิดว่าอาโมริมควรทำยังไง ให้โอกาสน้องลงตัวจริงได้แล้ว หรือว่าปล่อยยืมตัวไปเถอะให้เด็กมันได้เล่น คอมเมนต์มาคุยกันได้ข้างล่างนี้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความเห็นกันแบบสุภาพตามแบบฉบับของชาวปีศาจแดงของเรานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอยากแพร่มฟุตบอลไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารของ manchesterunited แบบเจาะลึกแบบนี้สำหรับวันนี้ขอตัวไปสืบหาหนอนบ่อนไส้กันก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน